เก็บหม่อนกันนะคะ นี้เป็น เชียงใหม่ เชียงใหม่หกศูนย์ เราจะเก็บที่เป็นสี ดำๆหน่อยนะคะ ออกแดงๆ ดำๆนี่คือสุกแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีแดงอย่างเดียว มันจะเปรี้ยวค่ะ นี่ถือว่าเก็บได้แล้วเนาะ เป็นเยอะเลยค่ะ เก็บได้ อืม อืมเก็บซ่อนอยู่ใต้ไป นี่นะคะ มีเยอะเลย แต่ที่คุณทานแล้ว ชอบกันมากๆก็คือตัว ฮิมาลายันขาว เดี๋ยวเราไปดูวันนี้ฮิมาลายันขาวสุก เท่าไหร่โอ้ สุกแล้ว นะคะเนี่ยที่เริ่มเป็นออกแบบ ขาวๆที่เขาไม่ไม่เขียวแบบนี้นะคะถ้าขาวๆเนี่ย เก็บได้ละสุกละ อืม ที่จะหวานมากนะคะฮิมาลายันขาวนี่คือ เอ่อหวานแบบหวานหวาน หวานแบบ ไม่มีเปรี้ยวเลยค่ะ อืม นี่นะคะลูกที่เก็บได้เนาะแบบนี้เลย อืมลูกใหญ่ๆ นี่นะคะ หวานมากค่ะทุกคน อืม โอเคเดี๋ยวขอเก็บหม่อนต่อก่อนนะ